ครับวันนี้ผมจะพาชมคอนโดปล่อยเช่า สอง ห้องนอนนะครับ โครงการ The Key สาทรราชพฤกษ์ติดรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีวุฒากาศใช้เวลาในการเดินมาเพียง สี่ นาที คอนโด สอง ห้องนอนนี้มีพื้นที่การใช้งานประมาณ ห้าสิบสอง ตารางเมตร แบ่งสัดส่วนชัดเจนระหว่างห้องครัวกับห้องนั่งเล่นและห้องนอน มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน มีแอร์ สาม ตัว โทรทัศน์ ห้าสิบห้า นิ้ว เครื่องเสียง เครื่องซักผ้า แบบมีระบบอบลมร้อนในตัว ตู้เย็นกาน้ำร้อนและเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆอีกจำนวนมาก ทิวทัศน์บริเวณห้องนอนเมื่อมองออกไปจะเป็นเมืองผสมมุมต้นไม้ร่มรื่น เหมาะสำหรับการอยู่เป็นครอบครัวนะครับ โดยเราจะแถมโต๊ะนั่งทานข้าว โต๊ะทำงานในห้องนอนใหญ่ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องนอนใหญ่กันนะครับ ห้องนอนใหญ่ประกอบไปด้วยเตียง หก ฟุตนะครับ มีโต๊ะทำงาน โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็จะเป็นวิวตึกพร้อมกับธรรมชาตินะครับ เมื่อเดินออกไปตรงระเบียงก็พอเปิดออกไปเนี่ยก็จะเป็นวิวธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีที่กันตะข่ายกันนกด้วยนะครับ ถ้ามองรวมๆแล้วนะครับ ก็จะได้แบบ feeling แบบธรรมชาติเลยนะฮะสำหรับห้องนอนใหญ่นี้มาดูห้องนอนเล็กกันบ้างนะครับ ห้องนอนเล็กจะเป็นเตียงประมาณเอ่อ สามจุดห้า ฟุตนะครับ ก็สำหรับเอ่อลูกนะครับ หรือแขกผู้มาเยือนนะครับ พอเปิดออกไปจะเป็นวิวธรรมชาติเหมือนกันนะครับผม นี่นะก็จะมีตะข่ายกันนกนะครับ ทุกห้องนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เนี่ยอันนี้ห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำก็จะมีโซนแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย โครงการ The Key สาทรราชพฤกษ์นะครับ ก็เดินเข้ามาจะร่มค่อนข้างจะร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับ มีบริเวณที่เป็นธารน้ำนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณที่เป็นสวนหย่อมนะครับ โดยเฉพาะอาคาร บี ที่ผมอยู่เนี่ย จะมีสวนหย่อมที่ค่อนข้างจะร่มรื่นสดชื่นนะครับ มีฟิตเนสนะครับ อยู่ชั้นสองนะครับ ในอาคารส่วนกลางนะครับ แล้วก็มีเครื่องเล่นฟิตเนสจำนวนมากนะครับ แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำที่เป็นสระเกลืออีกด้วยนะครับ เราสามารถเข้ามาใช้ได้ฟรีนะครับสำหรับผู้อยู่อาศัยเนาะ แล้วก็จะมีทางเดินนะครับ ระหว่างตึกที่เป็นแบบมุมแนวต้นไม้นะครับ ค่อนข้างโอเคเลยครับท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ หรือติดต่อเซลล์นะครับ ที่ผมได้ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ก็อันนี้เป็นโครงการที่แบบเอออยู่ด้วยเหมือนบ้านเลยนะครับ แล้วก็อยู่กันยาวๆได้เลยนะครับ พื้นที่กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ติดรถไฟฟ้า บี ที เอส ใกล้โรงพยาบาลพญาไทสามนะครับ นั่งรถจากเอ่อ บี ที เอส ตรงวุฒากาศนะครับ ไปสถานีสยามเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังใกล้พวกไอคอนสยามอะไรอีกมากมายนะครับค่ะถ้าสนใจก็ยินดีครับ ก็ติดต่อผมนะครับ เราปล่อยเช่าอยู่นะครับ รายละเอียดตามรายละเอียดด้านล่างเลยนะครับผมครับ